สูตรของเราทำเองค่ะปรับปรุงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนลงตัว แก๊ปเข้ามาใช่ไหมตอนแรกก็ขายแก๊ปก่อนขายส่งแก๊ปอย่างเดียวไม่เปิดนั่งไม่เปิดอะไรเลยขายส่งถุงอย่างเดียวเลยให้เขา มารับเสร็จแล้วลูกค้าก็ตามหา <laughs> ลูกค้าตามหาบอกว่าอ้าวทำไมไม่มีนั่งล่ะก็เลยอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเปิดให้นั่งก็เลยเปิดตอนนี้นะมีเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นก๋วยเตี๋ยวโกเบ ก๋วยเตี๋ยวโคขุนนี่ก็จะมีเครื่องในรวมด้วยข้าวหน้าเซอร์ลอยกะเพราเนื้อตุ๋น ซุปหางวัวก็มีค่ะ เมนูแนะนำส่วนมากลูกค้าจะมาเข้ามาจะเป็นเกาเหลาหม้อไฟแล้วก็เนื้อโกเบแล้วก็กะเพราเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะร้านอยู่เรื่องเมืองสายฉอทางซอยเข้ามาถึงกาแฟลึกลับจะมีซอยเลี้ยวเข้ามาหมู่บ้านสายลมความอร่อยของเนื้อมันจะหอมมันหอมอะไรเนาะเนื้อโคขุนเนาะเชิญมาทานได้นะคะสายเนื้ออร่อยไม่ผิดหวังมีหลายอย่างค่ะ